จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ สระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำแบบ เล็กๆนะคะ ข้างบ้านของเรานี่ค่ะ ตรงนี้นะคะสระว่ายน้ำภาษาอังกฤษเรียกว่า swimming pool ค่ะ ไปกันเลยค่ะ let's go นี้นะคะเป็นพื้นที่ข้างบ้าน ก็จะทำเป็นแบบ ยาวๆนะคะ จะขุดลงไปประมาณสัก อ่า น่าจะห้าสิบเซน อ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะไปอุปกรณ์
เอาเท่านี้ ไปดูไก่อาบแดดกันค่ะ ไก่มานอนอาบแดดนะบอกแม่ไก่ทำอะไร ไก่มัน มันนอนไอเนี่ย มันในตัวมันมันจะมี คล้ายๆเห็บหรือคล้ายๆอะไรนะไร ใช่ไหม มันก็เลยต้องมานอนอาบแดดเพื่อฆ่าพวกนั้นอะ ฆ่าตัวที่มันตึ๊กไต่มันจะได้หายคัน ฆ่าเชื้อโรค เป็นวิธีการบำบัด เป็นวิธีการบำบัดรักษาตัวของไก่ นะ ก็นอนตะแคง สักพัก ตอนนี้ก็ขุดหน้าดินออกไปแล้วนะคะ มาขุดกันต่อให้มันลึกลงไปอีก มาบน มาเร็วๆ <laughs> เล่นแต่โทรศัพท์มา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  นี่นะคะมีแต่ก้อนหิน
เขามาสั่งโอเค นี่นะแล้วนี่อันนี้โยกได้ ได้ ลูกเรียกผมแค่
อืม
ยูทูบ
มีอยู่มีอยู่แต่ว่า
ผู้ฮัก
ไม่มี
ผู้ฮัก ตอนนี้เขากำลังแต่แต่ หมุนหลายเนี่ยน้ำดัน แค่นี้นะ พี่ก็เลยบอกว่าเหล็กถ้ามันอยู่แล้วถ้าเราไปเชื่อมันร้อน
แล้วก็เป็นปู
ดีไงเปลือกมันแค่วันเดียวไง เหลือจะพักหนึ่งวันพรุ่งนี้ทำแต่แบบ
ทำแบบดีกว่าถ้ามีเศษฟันมันก็ได้เทอยู่ แล้วอ้วนจิ๊บเลย
ไปไหม
เนียนจิ๊บ
แต่นี่ว่าฝั่งนี้หนากว่าฝั่งนี้ แล้วนี่ เราไปขายวิ่งเลยนะ ใช้ได้อยู่ไหม
นี่มีปวก
อยากว่ายน้ำหรือยังคะ
เอาที่น้องสะดวก
อย่าถ่ายดิ
อะไรนะ
เรื่องแก้ว
อาปูนเทตรงไหน เทตรงเนี้ยเหรอ
ถ้ามันเป็นแบบนี้
ลูกหมูตัวเท่านี้เหรอ
เป็นแบบนี้เล่นสเก็ตได้
<laughs> สเก็ตตรงไหน
เอาติดติดกับดักน้ำ
โอ้ยไม่เอา
เสร็จแล้วเก็บคนละยี่สิบยี่สิบ
ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสระว่ายน้ำของเรา สระว่ายน้ำขนาดเล็ก นะคะ ก็พอได้ลงไปแช่น้ำคลายร้อน ด้วยงบประมาณ ค่าแรงนะคะ ค่าแรงประมาณ หมื่นห้าพัน ส่วนค่าวัสดุอุปกรณ์ก็ประมาณ สองหมื่น นะคะ โดยรวมแล้วก็คือไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ